มีสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจหลังจากที่มีเอกสารหลุดประมาณ 3-4 หน้านะฮะ
ครับ
ไม่รู้ใครปล่อยออกมานะฮะเขาบอกว่าเป้าหมายอยู่ที่คณะกรรมการของปปช.บางท่าน
ใช่ครับ
และที่สำคัญถล่มคณะกรรมการปปช.นั้น สะเทือนถึงบิ๊กป้อมนะ
ครับ
สะเทือนบิ๊กป้อมเลยฮะครั้งนั้น
เพราะว่าในเอกสารนั้นไปอ้างชื่อบิ๊กป้อมมีการพาไปพบที่บ้านป่ารอยต่อนะครับ
และบอกว่าจะให้บิ๊กป้อมเนี่ยถ้าจะเป็นพยานให้บิ๊กป้อมเนี่ยเป็นพยาน
ใช่ครับ
โอ้นี่เรื่องใหญ่เลยครับตอนนี้บิ๊กป้อมต้องออกมาเคลียร์เลยว่าเป็นยังไงนะฮะนี่บิ๊กโจ๊กเปิดศึกใหญ่เนี่ยนะถล่มปปช.นะ
ครับ ครับ
และหัวใจสำคัญก็คือว่าในเอกสาร4แผ่นนั้นนะมีวาทะร้อนๆที่พูดถึงองค์กรอิสระแห่งนี้นะถ้าใครได้อ่านเนี่ยต้องบอกโอ้
ครับ ครับ ครับ
องค์กรอิสระนะ มีแบบนี้จริงไหม
ทำกันขนาดนี้นะครับครับ
ต้อง มีอะไรบ้างไหมครับ
คืออย่างนี้ครับก็อย่างที่เล่าให้ฟังนะครับว่ากรรมการท่านนี้ก่อนที่จะได้เป็นเนี่ยนะฮะมีเป็นแคนดิเดตเนี่ยมีคู่แข่งที่ตัวเองเนี่ยมันก็คุณสมบัติด้อยกว่าก็เลยพยายามจะหาเส้นไปช่วยก็มาติดต่อบิ๊กโจ๊ก
หาเครือข่าย
บิ๊กโจ๊กก็พาไปพบพูดตรงๆคือบิ๊กป้อม ไปพบบิ๊กป้อมแต่ว่าในเอกสารของที่บิ๊กโจ๊กเขียนเนี่ยคือปกป้องบิ๊กป้อมนะคือไม่ได้บอกว่าบิ๊กป้อมช่วยนะฮะแค่ให้เข้าพบเฉย
ดู ใช่ไหม
ๆใช่
ผมอ่านทำไมไม่ออกแบบนั้น
ก็ทีนี้มันมีสาระสำคัญที่ทางบิ๊กโจ๊กเนี่ยอ้างว่าได้ยินมีการไปพูดเนี่ยไป
และเขียนในบันทึกนี้เลยนะ
ครับไม่ไปปวารณาตัวขอรับใช้กันเลยครับ
อยากเป็นกรรมอันนี้ อยากเป็นกรรมอันนี้อ้างนั้นนะว่าอยากเป็นกรรมการปปช.เหรอ
ฝ่ายบิ๊กป้อมถาม ครับ
นะ
และฝ่ายอีกฝ่ายหนึ่งก็ตอบว่าครับแล้วก็ขออนุญาตมารับใช้ท่าน
ครับ ครับ
แล้วพอได้เป็นแล้วเนี่ยซึ่งตามจดหมายที่บิ๊กโจ๊กลงนามเนี่ยนะครับไม่ได้บอกนะว่าบิ๊กป้อมช่วยนะแต่ว่าเขาอาจจะเข้าใจว่าช่วยก็เลยไปขอไปขอบคุณครับ
ขอบคุณที่ช่วยสนับสนุน นะไม่รู้สนับสนุนอะไรช่วยสนับสนุนให้เป็นกรรมการปปช.
ครับ ครับแล้วก็บอกว่าพร้อมจะรับใช้
อ้าว
มีอะไรให้ว่ามา
โอ้โหคือ จะดูแลเรื่องในปปช.ที่เกี่ยวข้องให้
ที่เกี่ยวข้องให้ทั้งหมด
โอ้ถ้าเป็นแบบนี้นะแล้วก็ถ้าแบบพูดแบบนี้แล้วเกิดขึ้นจริงในองค์กรอิสระผมว่าโอ้เริ่มต้องตั้งคำถามแล้วล่ะถ้าเนี่ยสวสรรหาชุดใหม่ซึ่งมีอำนาจหน้าที่นะในการที่จะคัดเลือกตัวแทนในองค์กรอิสระ
ครับ ครับ
ต้องคิดใหม่นะ
ใช่ครับ
ให้เป็นถ้าสามารถเคลื่อนได้แบบนี้จริงๆนะ
ใช่ครับมันกลายเป็นองค์กรที่ถูกครอบงำได้
ใช่ครับ
นะครับเป็นองค์กรไม่อิสระนะครับทั้งๆที่ควรจะอิสระ
ตอนนี้กรรมการปปช.ต้องบอกว่ายังไม่ครบนะ
ครับ
อยู่ขั้นสรรหาและบางท่านยังอยู่กระบวนการอยู่ก็ตอนนี้ปฏิบัติหน้าที่ได้จริงๆเนี่ยก็คือ6ท่านใช่ไหม
6ท่านนี่คือรวมท่านใหม่ที่โปรดเกล้าแล้วด้วยนะครับ
ใช่ครับ
นะฮะก็คือท่านประธานเนี่ยท่านวัชรพลประสานราชกิจเนี่ยท่านอยู่แล้วแล้วก็จริงๆท่านจะเกษียณปีนี้นะครับ
เกษียณปีนี้เนี่ยฮะครับ
ท่านวิทยาอาคมพิทักษ์นะครับท่านสุวรรณาสุวรรณจูทะ
ครับ
คนนี้ก็ดูเหมือนจะเกษียณปีนี้เหมือนกันนะครับท่านสุชาติตระกูลเกษมสุขท่านเอกวิทย์
ก็
วัชวรคุนะครับแล้วก็ท่านแมนรัตน์คนนี้แหละฮะที่เพิ่งจะโปรดเกล้าไป
วัชระ แล้วก็คุณ อันนี้ใช่ไหมแมนรัตน์รัตนสุคนเนี่ย
ท่านแมนรัตน์ อดีตอธิบดีกรมการปกครองนะครับ
ใช่ครับอันนี้ถือว่ายังไม่ครบนะแต่ว่าสามารถ6ท่านสามารถปฏิบัติหน้าที่ได้
ครับ
นะครับ นี่ต้องบอกว่าคำถามเมื่อกี้ฮะการเกิดขึ้นในองค์กรอิสระนี้เป็นคำถามใหญ่นะฮะปปชเนี่ยต้องบอกว่าอำนาจปปชเนี่ยถึงแม้ว่าดูเรื่องของทุจริตคอร์รัปชันแต่เขาบอกว่าอำนาจปปชเนี่ยมีส่วนสำคัญในการกำหนดทิศทางทางด้านการเมืองด้วยนะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ทั้งอำนาจหน้าที่ไม่ได้เกี่ยวกันนะ
ครับคือจริงๆตอนนี้ องค์กรอิสระแห่งนี้ถูกออกแบบไว้เนี่ยไปเกี่ยวโยงกับการเมืองอย่างชัดเจนก็คือเรื่องมาตรฐานจริยธรรม
ไอ้นี่แรงเพราะของก้าวไกลเนี่ยต้องไปปปชนะ
ใช่ครับ ไปปปชนะครับเรื่องของการไปเสนอกฎหมายแก้กฎหมาย112แล้วเข้าข่ายล้มล้างการปกครองหรือไม่ส่วนหนึ่งไปยุบพรรคใช่ไหมครับก็คือไปร้องศาลรัฐธรรมนูญผ่านกกต.
ครับ ครับ
อีกส่วนหนึ่งไปที่ปปช
เพราะฉะ
คนที่เสนอกฎหมาย
นั้นปปช มีส่วนสำคัญในการกำหนดชะตากรรมทิศทางการเมืองได้เลยนะฮะ
ใช่ครับ
แล้วอย่างที่บอกก็คือว่า ถล่มปปชเนี่ยบิ๊กโจ๊กถล่มปปชแต่ทำไมถึงสะเทือนถึงบิ๊กป้อมถึงลุงป้อมด้วยเนี่ย
ครับ
ก็เพราะในนั้นบอกว่าจะให้ลุงป้อมเนี่ยเป็นพยานนะ
ครับ
เป็นพยานเลยนะลุงป้อมรับไม่รับไม่รู้นะและแน่นอนครับวันนี้ผู้สื่อข่าวก็โอ้โหไม่รู้กี่สายนะลุงป้อมก็ยิ่งแบบนั้นนะโทรไปเคลียร์ถามกันใหญ่เลย
ครับ
ก็ได้คำตอบว่าไม่รู้จักเป็นการส่วนตัวนะกับกรรมการปปชที่เป็นข่าวอยู่
ใช่ครับ
โอ้โหนี่นะ
คือยืนยันว่าไม่รู้จักเป็นการส่วนตัวแล้วก็พอนักข่าวพยายามจะถามถึงรายละเอียดอะไรต่างๆการพบปะแกก็ตอบตามสไตล์เดิมครับไม่รู้ไม่รู้
ไม่รู้จักการส่วนตัวนะ ครับ ไม่รู้
ครับ
และบอกจะไม่ฟ้องด้วยนะ
แล้วก็มีการถามว่าจะมีการฟ้องร้องไหมก็บอกว่าจะไม่ฟ้องให้ดำเนินการตรวจสอบไปตามระเบียบครับ
ไม่รู้จักเป็นการส่วนตัว ใช่ครับแล้วอีกคนหนึ่งที่บิ๊กโจ๊กบอกว่าจะเป็นพยานเนี่ยฮะ
ครับ ครับ
รัตนาบูรณ
บูรพรัตน์ครับ
พรัตน์ ไอ้นี่เป็นใครฮะ
คือเป็นคนที่บิ๊กโจ๊กอ้างว่าคล้ายๆกับเรียนวปอรุ่นเดียวกัน
รุ่นพี่
รุ่นพี่นะครับแล้วก็มาประสานว่าอยากจะให้กรรมการปปชท่านนั้นเนี่ยก่อนที่จะเป็นเนี่ยมาพาไปมาช่วยหน่อยและเพื่อพาไปพบบิ๊กป้อมอีกทีหนึ่งนะครับคนนี้เขาก็บอกว่าเป็นคนที่มาติดต่อประสานงานแล้วเขาเนี่ยเกรงใจ
ครับ ครับ
บิ๊กโจ๊กเกรงใจก็เลยรับที่จะช่วยแล้วพาไปเจอบิ๊กป้อมแต่ไม่ได้บอกว่าบิ๊กป้อมช่วยนะฮะ
ครับ เป็นคนประสานงานว่าเถอะนี่ก็เป็น
นะครับ เรามาดูว่าคนนี้เป็นใคร
ครับ
นะครับเป็นลูกสะใภ้ของบิ๊กซันพลเอกอาทิตย์กำลังเอกอดีตผบ.ทบ.
ใช่ครับนั่นเลยครับ
ถ้าเป็นคอการเมืองรุ่นเก่าจะจำได้ดี
ครับ
ตอนนั้นพลเอกอาทิตย์นี่คือใหญ่จริงๆเป็นผบ.สูงสุดด้วยนะฮะอยู่ยุคหนึ่งนะครับ
ครับ ก็ต้องบอกว่าคุณรัตนาเนี่ยหรือว่าชื่อเล่นคุณก้อยเนี่ยค่อนข้างที่จะมีแวดวงนักการเมืองแวดวงทหารเนี่ยรู้จักกันดี
ครับ ครับ
นะครับ นี่แล้ววันนี้ทางทีมงานเนชั่นทีวีก็พยายามสอบถาม
ทีนี้ ครับ ครับ
กรรมการปปชเนี่ยที่เป็นข่าวเนี่ยได้คำตอบอะไรบ้างฮะ
ที่เป็นข่าวเนี่ยก็คือว่าเราได้เบอร์โทรศัพท์มา2เบอร์
สองเบอร์เลย
เดิมเคยมีคนติดต่อได้วันนี้ติดต่อไม่ได้ครับ แล้วก็นักข่าวก็ไปที่ปปช.อยู่แล้วไงฮะ
ทำไม ครับ
ไปงานแถลงของบิ๊กโจ๊กก็เลยไปดูลานจอดรถฮะที่จอดรถ
วันนี้ ที่จอดรถ
ของกรรมการท่านนี้
เพราะแต่ละไอ้จอดรถแต่ละคันมันจะมีเจ้าพื้นที่ใช่ไหม
ครับ ใช่ครับ
มีไหม
ไม่
ไม่จอด
มีรถไปจอด
ครับ
วันนี้ว่าง
อ๋อมีชื่อกำกับเลยใช่ไหม
ใช่ครับมีรู้ว่าต้องจอดตรงนี้นะครับ
ไปเฝ้าลานจอดรถเลยไม่มีฮะ
ใช่ครับแล้วก็มีตอนแรกเนี่ยเรามีการไปประสานงานทางเหมือนทีมงานของท่านคณะทำงานของท่าน
ครับ
ก็มีการเหมือนส่งสัญญาณมาว่าให้ส่งคำถามไปเดี๋ยวจะตอบมา
พี่ก๊อฟส่งไปไหม
ตั้งแต่ประมาณ9 โมงนะครับ
ครับ
ตอนนี้ยังไม่ตอบครับ
ตอนนี้จะ6 โมงแล้วยังไม่ตอบเลยครับพรุ่งนี้คงตอบมั้งฮะ
ครับ
และอย่างที่บอกคือไส้ในข้างในที่
ครับ
บิ๊กโจ๊ก ไอ้คำร้องไปนะ
ใช่ครับ
ซึ่งตอนนี้ไม่รู้ใครปล่อยเอกสารนะถามบิ๊กโจ๊กบิ๊กโจ๊กบอกไม่รู้
บิ๊กโจ๊กว่าไม่รู้ใครปล่อยแต่มันอยู่ในโซเชียลนะฮะ
ถามปปช.ปปช.ไม่รู้ ก็ส่วนใหญ่ก็เนี่ยฮะประสานขอก็พบผู้ใหญ่ทางการเมืองเพื่อสนับสนุนเป็นกรรมการองค์กรอิสระเนี่ยก็ว่าไป
ครับ
รุ่นพี่ในหลักสูตรอบรมพามาพบก็คือที่พูดเมื่อกี้
ครับแล้วก็ผู้ใหญ่ทางการเมืองนี่ก็คือเปิดตัวแล้วก็คือบิ๊กป้อม
ครับใช่ครับ
นะครับเพราะวันนี้ได้ไปสอบถามบิ๊กป้อมแล้วท่านบอกว่าท่านไม่เกี่ยว
ครับ
นะครับแล้วทีนี้อันนี้ก็คือบิ๊กโจ๊กเนี่ยมาอ้างถึงความแค้นของที่ต้องมาเปิดโปง
อ้างความแค้น
กรรมการปปชท่านนี้
ความแค้น
บอกว่าตัวเองถูกข่มขู่เพราะว่าคนที่ตัวเองรู้จักคือเจ้าหน้าที่ด้านไต่สวนซึ่งตัวเองเคยพาไปรู้จักกรรมการปปชท่านนี้หลังได้รับตำแหน่งแล้วเนี่ย
ใช่ ครับ
เกิดแตกคอกันมีการไปร้องเรียนกันว่าฝ่ายกรรมการปปชเนี่ยมีการไปรับสินบน
ครับ
ไปซื้อรถให้ผู้หญิงนะทางนี้ก็บอกว่าไม่ใช่เรื่องจริง แล้วก็เลยมาเรียกร้องให้บิ๊กโจ๊กเนี่ยไปจัดการคนนี้
และตอนหลังมาถึงโยงมาถึงกรณีคุณชูวิทย์ด้วยว่าเป็นทีมเดียวกัน
ใช่ครับ ใช่ครับ
ว่า บิ๊กโจ๊กอยู่เบื้องหลัง
ครับ
นี่ครับ
แล้วก็บอกว่ามีการไปส่งข่าวให้สื่อใหญ่มาโจมตีตัวเองนะครับ
ครับใช่ครับพร้อมจะรับใช้มีอะไรให้สั่งผ่านมาที่ข้าพเจ้าได้เลยนี่ครับ
ครับ ครับ
ครับ นี่คือหลักของปปชที่
อันนี้คือเราได้ไปสอบถามเลขาธิการปปชนะครับว่ามีการส่งเอกสารนี้ไปจริงไหมที่บิ๊กโจ๊กบอกว่าไม่รู้หลุดไปได้ยังไงเนี่ย
ครับ ครับ
สรุปเลขาธิการปปชบอกว่า ท่านบิ๊กโจ๊กเนี่ยได้ส่งหนังสือร้องเรียนนี้อันนี้ไปจริงนะครับแต่ยังไม่รู้ว่ามีเอกสารหลุด
ครับ
แล้วก็ย้อนถามว่าเจ้าตัวปล่อยเองหรือเปล่า <laughs> อันนี้
นี่ถามบิ๊กโจ๊กนะว่าปล่อยเองหรือเปล่า
เนี่ยท่านนิวัฒน์ชัยบอกนะฮะแล้วก็บอกว่าให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่ายยึดตามข้อเท็จจริงแล้วก็บอกว่าวันนี้ก็มีการให้สัมภาษณ์เพิ่มบอกว่าจะตรวจสอบไปตามกระบวนการไม่ได้ละเลยครับ
ครับ ไปฟังเสียงท่านเลขาปปชครับ
ครับ
ต้องไปดูข้อกฎหมายก่อนนะครับเรื่องคัดค้านเนี่ยนะครับเพราะเหตุคัดค้านเนี่ยก็ต้องไปดูสมมติเวลามันมีเรื่องการไต่สวนเนี่ยกรณีคัดค้านมันก็จะหนึ่งมีส่วนได้เสียมีสาเหตุโกรธเคืองการรู้เห็นเหตุการณ์ในเรื่องการกระทำนะครับ เหล่านี้นะครับก็เป็นเหตุคัดค้านตามข้อกฎหมายครับนะครับอันนี้ต้องดูก็ต้องให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่ายนะครับ เพราะโอกาสที่กรรมการจะถูกคัดค้านก็มีเยอะนะครับ
ไม่ได้ปล่อยนะ
ครับ
ไม่ได้ปล่อยเอกสารมา
ใช่ครับ
และบิ๊กโจ๊กล่ะบิ๊กโจ๊กเป็นคนปล่อยเอกสารไหม นี่นักข่าวถามวันนี้หลักๆจริงๆบิ๊กโจ๊กไปปปช.เนี่ยคือไปยื่นเรื่องเพื่อฟ้องนายกรัฐมนตรีและพนักงานสอบสวนแต่แน่นอนครับพอไปแล้วนักข่าวต้องถามเรื่องเอกสาร
ครับ ใช่เรื่องเอกสารที่หลุดมาตั้งแต่เมื่อวานเมื่อวันซืนจริงๆหลุดมาตั้งแต่เมื่อวันซืนแล้วนะครับเพียงแต่ว่าทีแรกไม่มีใครกล้าเสนอนะ
ใช่ครับ ครับ ก็ยืนยันว่า
นะ บอกว่าไม่รู้ว่า
ไม่ใช่
yes หรือ no
ครับ
สื่อต้องเข้าใจเองได้เห็นแล้วเอกสารก็จะรู้ว่าจริงหรือไม่วันนี้ใครทำอะไรก็จะได้ตามนั้นโชคดีผมเป็นคนใต้เป็นนักสู้เต็มตัวถ้าเป็นคนอื่นคงหมอบไปแล้วนะครับ
ครับ ใช่ไหม
ให้ไปดูประวัติได้เลยว่าที่ผ่านมาผมฟ้องใครมาบ้าง
ก็คือถ้าฟังเลขาปปช.ชัดเจนแล้วเอกสารนั้นของจริงฮะ
ครับ
คำถามคือข้อมูลบิ๊กโจ๊กเนี่ยสังคมได้อะไรสะท้อนอะไรออกมาบ้างบิ๊กก๊อฟ
นี่นะฮะที่เราไปถอดออกมานะครับถ้าเป็นเรื่องจริงนะฮะกรรมการองค์กรอิสระนี่วิ่งเต้นได้การจะไปเป็นกรรมการองค์กรอิสระนี่วิ่งเต้นได้นะบ้านเรา
ครับ วิ่งเต้นได้ฮะโอ้โหนี่น่าสนใจนะ
ครับ
บทเรียนนี้บอกอะไรเรา
ฮะ
หลายเรื่องเลยวิ่งเต้นได้จริงเหรอ
หรืออย่างน้อยก็มีความพยายามวิ่งเต้นอย่างมาก
อ่ะ ประการที่สอง
ครับเมื่อวิ่งเต้นได้ก็จะกลายเป็นบุคคลทางการเมืองครับเพราะคนที่ไปติดต่อนี่เป็นฝ่ายการเมืองไง ก็จะทำให้ถูกแทรกแซงได้
ประการที่สาม
ครับกรรมการองค์กรอิสระถูกร้องเรียนมากมายครับคือถูกร้องเรียนเองด้วยนะ
ครับ
ไม่ได้เป็น Mister Clean อย่างที่สังคมเข้าใจก็คือถูกร้องเรียนเองมีการมีพฤติการไปข่มขู่
มีเยอะ ครับ
นะฮะมีพฤติการที่จะไปปิดปากอีกฝ่ายนึง
ครับ
นะครับ ผู้ใหญ่ทางการเมืองบ้านเรามีอำนาจมหาศาลมีแต่คนวิ่งเข้าหาปวารณาตัวขอรับใช้ฮะ
สะท้อนเลย
ครับ
ข้อ4นี้คือ ข้อเท็จจริงเลยสะท้อนได้เลย
Big Brother เลย ฮะ
ประการนี้ฮะ
การเรียกรับสินบนเลี้ยงดูตอบแทนข่มขู่อาฆาตกลั่นแกล้งมีอยู่มากมายในองค์กรอิสระ
ครับ
และในแวดวงของผู้มีอำนาจนะครับ
ครับ
แล้วก็ทำให้คนเข้าคุกได้ประหารชีวิตทางการเมืองได้นะครับองค์กรเหล่านี้
โอ้นี่
นะครับ
ข้อมูลบิ๊กโจ๊กสะท้อนอะไรอีกสะท้อนว่าหลักสูตรอบรมบ้านเราเน้น connection ไม่ได้ทำเพื่อชาติแต่เป็น connection ในการหาผลประโยชน์
ฝากฝัง
ฝากฝังดูแลระบบอุปถัมภ์และรับใช้ตอบแทนกับทางการเมือง
ใช่ครับ
โอ้นี่สะท้อนออกมาเยอะนะ
ครับ
<laughs> แต่ทางแน่นอนครับบิ๊กโจ๊กในข้อเสนอของเอกสารบิ๊กโจ๊กนั้นก็บอกว่าให้สภา
ครับ
ไปตรวจสอบคุณสมบัติของกรรมการปปช.
ใช่ครับ
พอแบบนี้ครับประธานสภานะอาจารย์วันนอร์ตอบกลับเลยทางที่ดีเนี่ย
ครับ ครับ
ไปศาลฎีกานักการเมืองน่าจะดีกว่า
ครับคืออาจารย์วันนอร์ก็บอกว่าคือจริงกระบวนการตรวจสอบมันผ่านการไต่สวนการตรวจสอบไปหมดแล้ว
ใช่ไหม สรรหาใช่
มีกรรมการสรรหามีการโหวตของวุฒิไปหมดแล้ว
ครับ
ทีนี้ถ้าจะร้องเรื่องคุณสมบัติไปร้องศาลฎีกาเลยซึ่งยื่นร้องเองได้
ตรงเลย
ครับยื่นร้องตรงได้เลยนะครับ
อันนี้เป็นข้อเสนอของประธานรัฐสภาในการให้บิ๊กโจ๊กไปยื่นตรงศาลฎีกาแผนกนักการเมืองได้เลยต้องบอกแบบนี้นะฮะเรื่องของบิ๊กโจ๊กดับเครื่องชนนั้นอันนี้ต้องบอกว่าเป็นจุดเริ่มต้นเพราะบิ๊กโจ๊กบอกแล้วว่าหลังจากนี้เตรียมรับมือกันให้ดีจะมีอีกหลายระลอกนะครับ